สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอน6โมง58นาทีครับผม วันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายนครับ เช้ามาตื่นมา มีแดดครับวันนี้ไม่แน่ว่าจะมีฝนหรือเปล่า วันนี้เอาไอ้ด้าออกไปสายหยุดครับผม นัดประติดไฟโถงบันไดแล้วก็ติดน้ำอุ่นไฟกิ่งครับอยากจะจบงานเต็มทีแล้ว ซื้อของมาให้ทีละอย่างสองอย่าง พอได้เสียค่าน้ำมันรถวิ่งไป แต่ว่าไอ้ด้าไปวันนี้คือของมันมีสายพวงสายพ่วงด้วยครับ ไม่รู้ว่าช่างอื่นเขาทำงานหรือเปล่า ถ้าเขาไม่ทำก็ยืมเขาไม่ได้เราก็ต้องลากมาจากเสาไฟฟ้าครับมาด้วยตัวเอง ก็เลยเอา ไปด้วยเลย มันมีเจาะ ปูนอยู่3-4รู ตัดฝ้าว่าจะเอาบันไดกลับมาด้วย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่างานจะเสร็จหรือเปล่าวันนี้ ถ้าซื้อของให้ครบทุกอย่างก็เสร็จครับแต่ถ้าไม่ซื้อให้มันก็ไม่เสร็จเหมือนเดิม อาการก็ ดีขึ้นตามลำดับครับผม อาการคน กลับมาจากบ้านแล้วแย่เลย ร่างกาย เพลีย ไม่มีเรี่ยวมีแรงไม่อยากทำอะไรเลยครับ แดดส่องหน้าเลย อากาศแห้ง ตาก็ตื่นมาตั้งแต่เช้าเมื่อคืนก็นอนไม่หลับครับเมื่อวานตอนเช้ากินกาแฟ เมื่อคืนหลับช่วง3 ทุ่มไปถึง4 ทุ่มหน่อยๆเกือบ5 ทุ่มลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วก็ นอนเล่นโทรศัพท์อยู่ยันเที่ยงคืน ตื่นมาอีกทีหนึ่งตี 3กับตี 4แล้วก็หลับหลับตื่นตื่นครับ ร่างกายมันไม่ค่อยได้พัก ก็เลยเมื่อเช้าก็เลยไม่แตะเลยกาแฟ ทำกับข้าวกินตั้งแต่เช้าเลยครับกินข้าวเสร็จก็ อาบน้ำอีก อาบน้ำเสร็จทำกับข้าวแล้วกินข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถครับ มาเลย7โมง1นาทีแล้วไปเดินทางกันครับไปดูว่าบ้านไปคืบหน้าได้ถึงไหนแล้ว แล้วเราก็ อย่าวิ่งครับมันวิ่งงานนิดเดียวเองนะ มีเมฆมาก มีเมฆมากวันนี้ กลับมาก็ดีครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ รถไม่ติดเท่าไหร่ แล้วก็สบายๆหน่อย เจ้าของบ้านนัด 8 โมงกว่า โอ้โห นัดอะไรขนาดนั้น ครับ ก็อาทิตย์ที่แล้ววิ่งไปส่งลูกสาวที่สารคาม แล้วก็แวะขึ้นไปบ้านนิพนธ์เนาะ คือรวมแล้ววิ่งอยู่ที่ 1,500 กว่ากิโลครับ 1,500 กว่ากิโล เติมน้ำมันไป 5,000 บาท น้ำมันไป 5,000 บาท แต่ตอนนี้น้ำมันเหลือเกือบครึ่งถัง ก็ขับไปเรื่อยๆครับ ไม่ได้วิ่งเร็วอะไรมาก แต่ขาไปอ่ะ ขาขึ้นบรรทุกมอไซค์ไปด้วยมันหนัก ขึ้นเขาขึ้นเนินเนี่ยรู้เลย เร่งไม่ไปเลย หนัก ขากลับมาก็ชิวๆหน่อย กะแล้วกะน้ำมันประมาณขาละ 3,000 กะไว้ 6,000 <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ยังมีเสลดนิดหน่อย ไปเจอกันหน้างานดีกว่า ถ้าข้างทางมันมีอะไรให้ดู ถนนโล่งมากครับ ถนนชัยพฤกษ์ตอนนี้กำลังจะขึ้นสะพานพระราม 4 ปากเกร็ด สะพานพระราม 4 ครับก็มาถึงแล้วเนาะ 8 โมงจะครึ่งแล้วครับ ตั้งบันได ติดไฟดวงนู้นครับ ข้างบนริ้วเลย โอ้ย ตอนทำง่ายๆไม่ให้ทำ ก็เดี๋ยวจัดอุปกรณ์ครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าใช่ตรงนี้หรือเปล่า เดชไม่อยู่ บ้านนี้เขาเทพื้นแล้ว ก็บอกจะให้เข้าไปทำ ไม่รู้จะเข้าทำได้หรือเปล่า ครับผมตอนนี้ก็เที่ยง 12 นาทีพอดีเลย กลับแล้วครับ พอดีเสร็จ โอ้ ทำลำบากมาก ไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยครับ เร่งจนตะคริวกิน ไปโถงบันได เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ดูครับผม ติดลำบาก มันยืนลำบาก มันเอี้ยวตัวมาตะคริวกินซะ แล้วมาติดน้ำอุ่น ติดไฟกระจกอีก นี่ก็จะมาติดไฟกระจกอีกหลังนึง ยังไม่ซื้อของมากับน้ำอุ่นอีก ซื้อมาทีละอย่างกัน โอ้ เปียกหมดเลย เปียกเหงื่อ นี่ก็ตะคริวกินครับ ร้อน บนบ้านมันอบ เปิดหน้าต่างมันก็ยังอบอยู่เลย อบด้วยเหม็นสีด้วย ช่างมากันสามสี่ช่าง พอดีมาแล้วก็บันไดกลับด้วยเลย แล้วก็ของที่แล้วก็แต่มาวันหลังเขาว่ากันอีกทีหนึ่งครับ ติดน้ำอุ่นติดอะไรก็เดี๋ยวใส่บันไดเขา แล้วติดเลย เปียกครับ นึกว่าจะเป็นลมซะแล้วอยู่บนบันได เกร็งจัดครับ ยืนก็ยืนไม่ถนัดเกร็ง กลัวสีกลัวอะไรเขาเลอะ แล้วเป็นไฟห้อยที่ไล่ลำดับเรียงวนเป็นเหมือนบันไดนะ12 ลูก โอ้ ทำลำบาก ถ้าทำตอนช่วงแรกๆที่เขาตั้งนั่งลงนั่งร้านอยู่มันก็ทำง่ายครับนี่บันไดพาดกับไม้พาด ทั้งสองฝั่งของประตู ของบันได ขอบบันไดทั้งสองฝั่ง พาดขึ้นมันก็โยก เดี๋ยวก็ต้องเกรงตัวเองด้วยทำงาน ทีนี้ครับผ่านไปด้วยดีๆแล้ว ก็รอลุ้นอีกทีว่า จะได้เข้ามาวันไหนครับกับโพแก้วจะได้ไปวันไหน นี่ก็เดินทางกลับบ้านกันเลยครับอาจจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวไก่ข้างทางหรือ อาจจะกลับไปข้าวบ้านเลยแต่คงไม่ไหวครับช่วงนี้ ร่างกายไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เป็นบ่อย จากนี้คงต้องได้งดแอลกันสักนิดหนึ่งครับ มันกลับมาจากบ้านนี้ร่างกายรู้สึกจะไม่ค่อยดีแล้วเลย เมื่อคืนก็งดไปแล้วแอล มันเหมือนมันเกินลิมิตหรือยังไงไม่รู้ พักสักหน่อย สักหลายวันอยู่ ไป เดินทางกันฝนก็กำลังจะมาแล้ว นะครับมื้อเที่ยงมื้อบ่ายก๋วยเตี๋ยวไก่เหมือนเดิมครับผมร้านเดิมครับ เลยแยกพะวงมานิดนึงครับผมเลยเถ้าแก่น้อยมา ก่อนถึงแยก โรงเบียร์ครับแต่น้อย ก๋วยเตี๋ยวไก่แซ่บๆ ก็ กินเสร็จแล้วครับ <coughs> ไม่หมดชามครับ ได้เยอะมากเลย ขนาดธรรมดา 40 บาท พอดีซื้อผัดเผ็ดเป็ดย่างไป กลับไปกินข้าวเย็นด้วย ข้าวเย็น 50 บาท ก๋วยเตี๋ยว 40 บาทก็กินไม่หมด ที่อื่นไม่ได้นะ 40 บาท หรือน้อยๆ ก็ 50 กลับไปอาบน้ำพักผ่อน ก็จะแวะนัดให้มีนะ ตลาดซื้อข้าวเข้าไปนะ แต่พรุ่งนี้ติดธุระไม่ได้มาซื้อ โอ้ย อิ่ม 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 ฟาดกายแล้วมื้อนี้ ครับผม เมื่อกี้ผ่าน ตลาดแวะซื้อกับข้าวอันหนึ่งครับ ก็ไม่ได้อะไร ได้ปลาตัว ปลานิลตัวหนึ่ง 55 บาท แล้วก็ได้ผัก ผักบุ้ง กาดขาว กะหล่ำปลี ผักชีต้นหอม ใช่ ได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง ข้าววันปกติธรรมดามาขายแพง อย่างปลานี่โลละ 60 บาท ขายเป็นตัวเอา ไม่ขายเป็นโล โอ้ย มาถึงบ้านแล้ว ตะคริวยังกินไม่หายเลย โอ้ย กระเริ่ม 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 ครับผมก็ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับขนเครื่องไม้เครื่องมือลงแล้ว ก็จะได้ อาบน้ำครับเปียกเหงื่อมา คิวก็ยังกินอยู่น่าจะได้พักผ่อนก่อนครับ ว่าจะจอดซื้อยาก็เหม็นเหงื่อไม่กล้าลงไปร้านขายยา เดี๋ยว ลืมล็อก ก็ คลิปนี้ก็จะได้ฝากไว้แค่นี้ครับผมก็ขอบคุณครับที่เข้ารับชมมาติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วย ไปเจอกันคลิปต่อไป EP ต่อไปเนาะโชคดีมีความสุขครับผม สวัสดีครับ